แบ่งให้คนอื่นเข้าไปบ้างอย่ามาเก็บไว้คนเดียวเลย
อ่ะ 10 ล้านใจให้อาจารย์เบียร์เร็วอาจารย์มาแล้วอาจารย์ดราม่ารายวันเลยอ่ะเครียดเนี่ยเอาจริง
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ต้องไปเครียดหรอกมันก็ดราม่าเป็นเรื่องปกติ
มันมีความสุขที่ได้ทำนะแต่บางทีพอมันเยอะๆเนาะก็จะมีความแบบโอ๊ย ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยอะไรเงี้ย
เข้าใจ ใครจะว่าเขาใครจะว่าเราก็ช่างเขาอย่าไปสนใจนี้ให้เป็นกำลังใจ
โอ้
แก้วกระโถนเอาไว้ตีปากไอ้พวกดราม่าเยอะ <laughs> โอ้ยกระโถนจริงเราเอามาปะวะ
เออ
กระสนจริงเอามานี่ครับ
ต้องเอากระโถนลงมาด้วยเอามาอยู่อันนี้แก้วกระโถน
ว้ายสวยจังเลยอ่ะขออนุญาต
อันนี้จะทำขายแต่ไม่มีขายแล้วนะหมดแล้ว
อุ้ยแกแก้วกระโถนสวยมากอาจารย์มาให้
อันนี้เอามาให้
นี่อาจารย์บอกว่าเอาไว้ตีปากคนดราม่าอาจารย์บอกนะเจนนี่ไม่ได้บอก อาจารย์บอกอุ้ยจะแสนคนดูแล้ว10 ล้านใจเปิดการมองเห็นให้อาจารย์เบียร์หน่อยเร็วแล้วนี่อาจารย์ขายของอาจารย์หรือขายของพี่ฝน
ขายของอาจารย์ ขายของอาจารย์น้ำพริกนี่แหละอาจารย์ก็มีอยู่แค่อย่างเดียวนี่แหละพวกน้ำพริก
ขายอะไร อาจารย์จะรอพี่ฝนก่อนหรือขายเลย
แล้วแต่ไอ้ฝนมันอยู่ไหนแล้วล่ะ
ขายเลยไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับอาจารย์ร้านนี้ให้
แต่ขายเลยก็ได้แล้วของฝนอันนี้ให้ทีมงาน
ทีมงานครับ
ให้แฟนก็ได้แฟนกับคุณอะไรนะคุณอะไร
ได้ขายเลยได้ไหมเพราะว่าบ่าย 2 กว่าแล้ว
ได้คุณที่อะไรมาที่เราอยู่กับเราชื่ออะไรนะที่เป็นหมูกระทะอะไรอ่ะภูมิมาหรือเปล่า
มาวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปบรรยายแป๊บนึง
อ๋อเนี่ยเอามาฝากเขาด้วยแล้วก็ฝากแฟนเราด้วย
ช่วงนี้ คิวฮอต คิวฮอตกันไม่ไหว
ทำไมพวกเราทีมคิวฮอตกันจังเลย
ใช่ขอข้าวสวยนะอาจารย์อยากอะไรในบ้านหรือข้างนอก
แล้วแต่เลยเอาที่เราสะดวก
วันนี้แบบชิวๆเรียกคนดูข้างนอกก่อนเนาะ
ได้เลย
จะได้ปรับเปลี่ยนมุม
ได้เลย
ขอข้าวสวยหน่อย
จะยืนกินตรงนี้เลยเหรอ
นี่ค่ะทุกอย่างเรียวมากค่ะอาจารย์ไม่มีอะไรเตรียมพร้อม
นี่มันมีน้ำพุหน้าบ้านด้วยนะมึง
มีค่ะ เอ้ยน้ำพริกตาแดงมีรสเดียว
มีตาแดง มีทุกรส ตาแดงวันนี้จะขายจะมีตาแดงปลาย่างปลาร้าปลาทูสี่น้ำพริกที่จะขายวันนี้
ตาแดงปลาย่างปลาร้าปลาทู
ถูกต้อง
โอ้โหเดี๋ยวหนู
จะขายวันนี้เป็นเซต ขายเป็นเซต
เซตสี่กระปุก
เซตสี่กระปุก
มีปลาร้า
ปลาร้าอร่อยมาก
แล้วก็มี
ตาแดง
ตาแดง แล้วก็มี
ปลาย่าง
ปลาย่าง
แล้วก็ปลาทู
แล้วก็มี ปลาทู
ปลาทูนี่ก็อร่อยนะคนซื้อเยอะขายดี
โอ้โห
ปลาทูขายดี
เดี๋ยวหนูเพิ่มตะกร้าก่อนเลย
เอาตรงนี้เลยนะ
เอาตรงนี้เลย
กินข้าวก็ยืนตรงนี้นะ
ไปกินข้าวข้างในดีกว่าไม่กินข้าวต้องไปกินข้าว พี่การขอข้าวสวย2 จาน ขอบคุณค่ะ ขอข้าวสวย2 จานค่ะ อาจารย์นั่งซ้ายได้เลย เนี่ยอาจารย์ดูสิเราไม่มีอะไรเลยนะเรามีแค่นี้
ได้อย่างนี้ได้
มาลูกมาอยู่ใกล้อาจารย์เบียร์นี่มาเนี่ยอาจารย์เบียร์ใจดีนะ
ได้ครับได้ครับ
แกะเลยเหรอคะ โอ้
ได้
อาจารย์เข้ามาอีกนิดนึง
ได้ได้
โอ้ยเจออาจารย์เบียร์มาที่บ้านแล้ว คนดูแสนกว่าแล้ว อุ้ยกระโถนใหญ่มากอาจารย์น่ากลัวมาก
<laughs> กระโถนตั้งข้างหลังเนี่ย
ถอยไปอีกพี่น้อย
นี่นะ มัน
โอเค จ๋าแกะเลยไหมคะ ลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำ
อันนี้ลูกเราเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้องยูจีนค่ะอาจารย์ มา รัวหัวใจกันเถอะ อาจารย์พาอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
เฮ้ยอาจารย์ไม่กินข้าวนะเรากินเองเลย
อุ้ยอาจารย์ไม่กินข้าว
อาจารย์กินมื้อเดียว
ตอนไหนคะ
เช้า
อ้าว
ก็เรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ไม่หิวเหรอ
มันชินแล้วมันนานแล้ว
แก ฉันกินข้าวยั่วอาจารย์อย่างนี้เหรอ
กินอย่างนี้แหละกินได้
ยังไงอ่ะแม่
ตะกร้าอาจารย์เบียร์มีหรือยังคะ
ยัง
อ่ะขอได้เลยทีมงาน
ตะกร้า
เราเรียวๆกันอย่างนี้แหละ
เราเครื่องเมื่อวานอยู่
ต้องให้พี่แป๊บนึงเดี๋ยวเรานะครับโอเคแป๊บนึงครับผม
ข้างบน
อันนี้ด้วยไหมคะ
อันนี้ค่ะสี่อัน
นี่สี่อันครบแล้ว
โอเค
อาจารย์บอกหน่อยว่าอะไรดียังไงเดี๋ยวหนูแกะแป๊บนึงดึงตะกร้าแป๊บนึงค่ะ บอกหน่อยว่าอะไรดียังไง
สวัสดีทุกคนจ้ามาแล้วเข้ามาเคาะจอเคาะใจก่อนเลยอันดับแรก
อันนี้หมู
มีหมูเรากินหมูได้
เอาตะกร้าให้พี่
ระหว่างนี้คุณเจนนี่กินก่อนของอร่อยทุกอย่าง
โอ้โห
แดกอะไรก็อร่อยจ้ะ
โอ้ย การกำลังการกินเลยค่ะอันนี้กินได้เลยเหรอคะ
<laughs> กินได้เลยทอดแล้ว หมูทอดทอดแล้วแต่วันนี้ไม่ได้เอามาขายเพราะว่าทอดไม่ทัน
โอ้ยเสียดายเนาะรอบหน้านะอาจารย์
เสียดาย รอบหน้าเหรอ
งั้นหนูให้อาจารย์มาวันคิวแรกของรอบหน้าด้วยเพราะหนูจะกินข้าว
โอ้โหขอบคุณมากอันนี้เพิ่งกินข้าวเหรอโอ้อันนี้คือมื้อแรกของวันปกติกินเวลานี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะมันแบบมันมีเวลาน้อยมาก
<laughs> กินเลยอันนี้เป็นรสชาติเค็ม
อืม
เดี๋ยวลองกินกับน้ำพริกก็ได้ มี น้ำพริกอีกชุดหนึ่งไหม อีกชุดหนึ่งของเราอ่ะ เอาถุงมา แจกให้คุณเจนนี่
อุ๊ยอร่อยจัง
หมูทอดอร่อย ต้องลองกินกับปลาร้าชอบกินปลาร้าไหม
กินค่ะ
ปลาร้าอร่อยอันนี้ปลาร้า
อาจารย์นี่
ได้ เป็นเปิดเลย ลองเอาหมูจิ้มดู อร่อยถ้ามีผักจะดีเลยใช่เอาหมูจิ้มหรือว่าจะใส่กับข้าว
เอาหมูจิ้มปลาร้า
อ๋อนี่ครับหลังเจอแล้ว
ก็ได้ได้หมดเลย ของอร่อยจริง
อร่อยมากทุกคนหมู
ปลาทูก็เด็ด
เอ้ยหนูชอบปลาทูด้วย
ส่งไปแล้วครับ
ลองปลาทูดู
ขอปลาร้าก่อนกลิ่นคือแบบรู้เลยปลาร้าเต็มคาราเบล
เป็นปลาร้าสุกนะเป็นปลาร้าสุกผัดสุก
ครับผม
เออน้ำพริกอาจารย์เบียร์
กินดี ได้ไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
อันนี้
เผ็ดกำลังดี
อันนี้ปลาสลิด
ปลาสลิดอยู่นี่ แต่ปลาสลิดไม่ได้มาขายแต่เอามาให้กิน มันพากูกลืนน้ำลายไปด้วยตอนเนี้ย
เอาละครับ เอาเลยครับ
<laughs> กินยั่วมาก
ก็มันอร่อยเนี่ย
ตะกร้าพร้อมขึ้นไหม
อ่ะขึ้นตะกร้ามาเลย
กดลกอีกใครเป็น FC เจเนียกดเลยตอนนี้กดเลยกดเลย
ขอบคุณครับ
ช่วยกันกดซื้อในตะกร้านะจ๊ะทุกคน
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อาจารย์ครับน้ำ
อร่อยมาก
น้ำใคร
น้ำอาจารย์
อาจารย์ครับขอบคุณมาก
อันนี้ขยะใช่ไหม
โอ้ยทุกคนอย่ายอดนิ่งนะอาจารย์เบียร์มานะมึงโอ้ยมาแล้วมาแล้ว อาจารย์ไม่กินค่ะ
ไม่กินจ้า ไม่ใช่กูแดกข้าวซะแล้ว
โอ้ยอาจารย์มาดีใจจัง มีเรื่อง
ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์เข้าไปเรียกอาจารย์ในไลฟ์สด
เออ
กูไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยว่าจะเข้าไปหา
อาจารย์ มีโอกาสได้คุยไงดีใจค่ะ
ไม่คิดว่าจะมาเจอกันในสภาพนี้ สภาพที่ต้องมานั่งขายของ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะบีชูไม่เห็นแค่ตัวเลขหน่อยข้างหลัง ยังไม่จับเวลานะหนูกินข้าวแป๊บ
อ๋อโหอันนี้ปักให้เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินหวาน
หวานคืออะไรคะ
หวานก็คือผลไม้แต่ไม่ได้เอามาขายอันนี้เขาเอามากิน
อีกแล้ว
ให้เอามากิน
อาจารย์มีของน้อยมากเลยอ่ะ
ใช่จริงๆมีของเยอะแต่เอามาขายได้ไม่หมดเพราะมันผลิตไม่ทัน
โอเค
อาจารย์ครับสับปะรดพริกเกลืออยู่
มึงก็รีบดังเหลือเกินเนี่ยประเด็น
หนูก็ไม่ตั้งตัวหนูก็ไม่มีอะไรขายเลยของหนูเอง
<laughs> ใครจะตั้งตัวทันล่ะเนี่ย
อาจารย์
200,000 <laughs> พุ่งแป๊บเดียวเมื่อกี้ยังหมื่นอยู่ตอนนี้แสนละ
อะไรอ่ะ
<laughs> ช่วยกันกดด้วยจ้าอุดหนุนกูจ้า
อาจารย์ให้กำลังใจหน่อยสิเหนื่อยจริงๆนะ
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยจนท้ออยากทำ
มึงจะเหนื่อยอะไรดราม่ามึงมีอยู่ทั้งชีวิตจะมาเหนื่อยอะไรเวลานี้ทำไมไม่เหนื่อยแต่ตอนนู้น รีบเหนื่อยอะไรนักหนาทำมาหาแดกไปก่อนจ้าเวลาดราม่าแล้วมึงขายได้ขายดีขายจำขนาดนี้ไม่จะดราม่าดราม่าไปเลยโอ้ยจะมาอ่อนแออะไรเวลานี้สู้อย่างเดียวจ้าปลาเข้าไปกระโถนกูน่ะคุยเข้าไปเดี๋ยวมึงขายได้จะไปกลัวหาอะไรสันขวาน แดกเข้าไปเนี่ยกินเข้าไปเดี๋ยวขายได้ขายดีเลิกดราม่าชีวิตอยู่กับดราม่านี่แหละทุกวันนี้เราดราม่ากันเป็นเรื่องปกติกูยังดราม่าเลยก็ยังรอดมาได้ทุกครั้ง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เนี่ยเส้นเสียงกูอักเสบกูยังสู้แทบตายแดกเข้าไปเดี๋ยวก็ชนะเชื่อกูเถอะ
ค่ะอาจารย์
เวลาดราม่าก็กิน
ค่ะ
เหนื่อยก็พักแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะ
ค่ะ
ซีเรียสอะไรดราม่าคนมันก็ดราม่าไปเรื่อย
ค่ะอาจารย์
มีดราม่าเรื่องอะไรบ้างวะวันนี้กูก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
ดราม่าก็คือ เหมือนล่าสุดอ่ะหนูไม่ได้มีปัญหากับคนที่มาไลฟ์แต่ว่าเมื่อคืนหนูนับออเดอร์ของพี่ณวัฒน์ผิด แล้วคนก็เหมือนมาด่าหนูว่าหนูแบบ
อืม
โอ้บ้า
รีบนับรีบจะเอาแต่เงินอะไรเงี้ยคือมันเป็นการแสดงเพื่อ
อืม
entertain อ่ะอาจารย์เข้าใจไหมเรื่องเงินอ่ะจะจ่ายหนูยังไงก็ได้อยู่แล้วเพราะมันมหาศาลแล้วตอนเนี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าพอว่ามันดราม่าหนูก็นอยอีกแล้วเพราะว่ามัน
ชีวิตพวกมึงไม่เคยผิดพลาดกันเลยไม่เคยดราม่า ชีวิตไม่เคยทำคอนเทนต์และที่มึงตัดคลิปคนอื่นไปลงเอา engage กันนี้ไม่เคยมีเลยในชีวิตโอ้ย ชีวิตอยู่บนความสุจริต
ค่ะ
แต่ดัดจริตมากกว่าสุจริต
อืม
หัดมีสตินิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่จับเวลาเลยจะล้านเลยของอาจารย์ งงมาก
<laughs> แล้วประเด็นคือของกูว่าน้อยด้วยนะประเด็น
อืม
โรงงานโทรบอกว่าอาจารย์ใจเย็นนะผลิตไม่ทัน
อาจารย์แต่อาจารย์นั่งใกล้ผู้หญิงได้ใช่ไหม
ได้นั่งได้ไอ้ฝนมันยังเบียดกูเลย
อ๋อ
แทบจะซุกหำกูอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
ว้ายอาจารย์
โอ้ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างมาทำมากูจับกูทำผัวอย่างเงี้ย นี่ดีนะมันไม่รู้ไปหลงอยู่ตรงไหนเนี่ย ยังหาไม่เจอมันมาเพราะมันกูเมื่อเช้าไปจะไปบรรยายที่เรือนจำมีนบุรีมา
ค่ะ
และไอ้ฝนเนี่ยมันเขาอยากไปด้วยเขาอยากเข้าไปดูบรรยากาศผู้ชายในเรือนจำว่ามันเป็นยังไง
ไปดูพี่เสกครับ
อ๋อ
ไปดูพี่เสกโลโซ
ครับ
อาจารย์จะไปบรรยายมาวันนี้ไปเจอพี่เสกโลโซมา
อ๋อ วันนี้เหรอคะ
วันนี้เลยเนี่ยที่เรือนจำมีนบุรี ไอ้เขาก็มันก็พี่เสกโลโซเดินผ่านหน้าอาจารย์ใครวะคนผู้ต้องขังคนนี้ทำไมมันเดิน อาจารย์สวัสดีมันก็ยกมือทำไมมันยกมือให้กูเพราะมันไม่ยกมือไหว้สักพักหนึ่งใช่เสกโลโซหรือเปล่าจะก็พูดออกมาพี่เสกก็บอกว่าใช่ครับอาจารย์ผมเอง แล้วสักพักหนึ่งบอกว่าแล้วก็บอกว่าสบายดีนะมันก็บอกมันก็พูดอะไรไม่รู้กูก็แบบอนุโมทนาด้วยนะก็ไม่รู้ต่างคนต่างพูดอะไรกูอนุโมทนาไว้ก่อน
อ่ะ
แล้วสักพักมันก็เดินออกไป กูกะจะให้มันร้องเพลงให้กูฟังสักหน่อยไม่ทันแล้วมันไปซะแล้ว
บีเข็นทีวีเข้ามาข้างในเดี๋ยวเราจะได้เห็นยอดเราหลักล้าน มันจะหลักล้านแล้วค่ะ
นี่ค่ะ มันหอมมาก
หอมมาก
มันหอมโอ้โห เด็กยังบอกหอมอ่ะมึง
ขายเก่งลูกสาวหนูอ่ะ
โอ้มันตามแม่มันเว้ย
อุ้ยจะ 200,000 คนแล้วจะ200,000แล้ว
เอาทุกคนช่วยกันกดตะกร้าจะเร็วๆ ซื้อของด้วย
โอเคงั้นมาเลื่อนจอแทน ปังมากอาจารย์อาจารย์ยอดขายจะล้านแล้วยังไม่จับเวลาเลย
แล้วคือเจนนี่ก็คือโทรศัพท์เครื่องเดียว
เครื่องเดียว
เครื่องเดียวจริงๆ
ได้
ไฟสองอัน
จริงๆน้อยกว่านี้ทุกอย่างแต่ว่าพอเริ่มมีดราม่าเราก็ปรับเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ
ปรับขึ้นหรือปรับลง
ปรับขึ้น
<laughs> ช่วยซื้อของจ้า
ดราม่าทุกวัน อืม
ไม่ต้องไปดราม่าอะไรมันเยอะหรอกแต่เขาต้อง save เนาะต้อง save ตัวเองต้องระวังเพราะถ้าดราม่าเยอะเกินไปก็ไม่ดีกับตัวเราใช่
สุขภาพจิตสุขภาพจิตนี่แหละ
ไม่ดีกับตัวเรา
ทุกคนมา หนูจะเริ่มจับเวลาอาจารย์ในการขายน้ำพริกละ
จะจับเวลาแล้วจ้า
ใกล้แล้วค่ะ ของอาจารย์เนาะมี4สูตรหนูให้อาจารย์10 นาทีนะเจ้าแรกของวัน
ได้เลยโอ้ขอบคุณมากเลย
ใช่เจ้าหลังๆเหลือ5หลังๆเหลือ3
<laughs> ลดน้อยลงเรื่อยๆนะ
อาจารย์เอาเลยค่ะโอ้ยอาจารย์ร้านแล้ว
เอาร้านแล้ว สุดยอดสุดยอด ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย กดเลยตอนนี้ทุกคนซื้อของในตะกร้านะจ๊ะอ้าวสต็อกกูหมด
ค่ะ เดี๋ยว หยุดเวลาก่อน
เอาไม่หมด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 โอเคโอเค
โอ้ย โอ้โห
เขาปักตะกร้าไหนเนี่ย
ปักตะกร้า
อ๋อตะกร้าหลักโอเคตะกร้าหลักโอเคถูกต้องละ
ใครไม่เห็นตะกร้าให้ออกแล้วเข้าใหม่นะคะ เริ่มจับเวลาแล้วนะทุกคน
ทุกคนช่วยกันกดซื้อของในตะกร้านะจ๊ะเขาจับเวลากูแล้วจ้า
บี หันมาทางนี้ ถอยไป
เขาจับเวลาแล้วจ้าทุกคนเร็วๆจ้า
ไม่เห็นอาจารย์เบียร์ อีกนิดนึง ถอยไป
มันเป็นสีม่วงเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมข้างหลังให้เป็นตัวเลขอะบีไม่เห็น โอเค
โอเค ร้านแตกเฉย ในระยะเวลาอันใกล้ <laughs>
ยังไม่ได้ปักเลย ยังไม่ได้พูดเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไปไหนต่อไหนแล้ว
น้ำพริกมี4รสชาติเดี๋ยวจะให้แอดมินเปิดกระปุกให้หน้าข้างนั้นให้ดูอันนี้จะเป็นปลาร้าก่อนอะปลาร้า เขาบอกว่าคุ้มมากเลยเขาบอกอาจารย์พูดเพราะเป็นด้วยเหรอ
มาส่งฝากให้ใคร
นี่กูพูดเพราะแล้วเหรอเนี่ย กูว่ากูด่าแล้วเนี่ย เอาแล้วเพราะก่อน
นี่ครับ
เพราะอะไรถึงถาม
คุณเจนนี่นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นปลาร้าทุกคนซึ่งแบบอร่อยมากกินแล้ว
คือปลาร้าเราเป็นปลาร้าผัดสุกเป็นปลาร้าปลานิล ผัดสุกเลยอร่อยมากมันจะนัวสุดๆเลย
ฟ้าหน่อยค่ะ
อันนี้ขายดียอดขายดีมากฝาพลาสติก
นี่ครับ
อันนี้ยอดขายดีมากตาแดงกระปุกเนี้ย ฉลากแดง
ค่ะ
จะเป็นแบบอมน้ำเขาเรียกอะไรนะน้ำมะขามเปียกเนื้อมะขามเปียกมันก็เลยจะอมเปรี้ยว
อันนี้ปลาย่างครับ
ค่ะ
ตัวตาแดงแล้วก็ตัวปลาทูเนี่ยจะเป็นเนื้อปลาทูทั้งกระปุกเลยทั้งหมดเนี้ยกระปุกละ250กรัม กระปุกละ250กรัม
เอาโชว์หน้าไหล
แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น
ให้ดูเนื้อ
น้ำพริกเผา น้ำพริกเผานี่จะเป็นน้ำพริกที่เป็นปลาช่อนทะเลเผาแล้วก็เอามาตำบดแล้วก็เอามาคลุกเข้ากับน้ำพริกอันนี้ก็ขายดีมากแล้วก็อร่อยกลมกล่อมกลมกล่อมอมทุกรสชาติเลยโคตรอร่อยเลย จริงๆเราขายวันนี้เราขายแค่4กระปุกแต่ความเป็นจริงที่เอาเวลาอาจารย์ขายทุกวันอาจารย์ขายเยอะกว่านี้เยอะเยอะกว่านี้เยอะ แล้วก็จะมีผลไม้อบแห้งด้วย
เอียงอยู่
ยังอยู่
เดี๋ยวแป๊บ
มีผลไม้อบแห้งด้วยแต่ว่าไม่ได้เอามาเพราะว่า เขาบอกว่าให้ขายชุดเดียวให้ขายสินค้าตัวเดียวใช่ไหมโดยปกติ
ให้ขายได้กี่ตะกร้าก็ได้แต่10 นาทีค่ะ
อ๋อใน10 นาที
แต่เดี๋ยวพอมันเยอะไปมันจะขายไม่ดีเพราะว่ารายละเอียดมันไม่ชัด
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
นี่ครับอันนี้ตาแดง
อันนี้ตาแดง
ตะกร้าเดียวดีที่สุด
อาจารย์มาเลยสัปดาห์ละ2 วัน
โอ้ ผลิตทันไหมเนี่ย โอ้ขอบคุณมากเลย อันนี้ถือว่า VIP ไหม
สุด
วันนี้อาจารย์เข้าคุกไปนี่เขาติดป้าย VIP เลยนะ
ๆอาจารย์เข้าคุก
เข้าคุกใช่แต่เข้าไปอย่างสง่าผ่าเผยนะไป
ล่าสุด
นี่ปลาทูครับ
ฝากตัวเพราะว่าตอนนี้โดนคดีอยู่
โดนคดีอะไรคะ
หมิ่นประมาท
ใครคะ
ก็มีทนายท่านหนึ่งเขาร้องไว้นานมากแล้วก็ที่อาจารย์เลื่อนบวชก็เพราะว่ามีคดีหนึ่งคดีมันบวชไม่ได้ นี่กูก็ดราม่านะทุกวันนี้ก็ดราม่าอยู่ว่าทำไมมึงไม่ไปบวชจะบวชกี่โมงบอกไว้ว่าจะบวชก็ไม่บวช
แล้วเดี๋ยวพอบวชหนักกว่าเดิมอีกทำไมไม่ซื้อ
ก็กู ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ครับครับ
เวลากูไม่บวชไล่กูไปบวชเวลากูบวชแล้วไล่กูสึกไอ้สันดาน
นี่
อันนี้พริกเผา
นี่เป็น texture น้ำพริกนะจ๊ะเนื้อน้ำพริก
นี่ทุกคนดู คือแบบว่ามันน่ากินมากนี่
ใช่น่ากินมากลองดู
อาจารย์คือแน่นอัดเครื่องแน่นอาจารย์แบบว่าใส่เต็มมาก
แน่นใช่ ใส่เต็ม250กรัม4กระปุกก็1กิโลพอดี 1กิโลราคาแค่นี้โคตรถูกบอกเลยถูกมาก
อืม อืม
ถูกกว่าที่ขายปกติอีก
เออ
ซื้อเลยซื้ออย่างเดียวตอนเนี้ย โอ๊ยประดาประดังกันเข้ามาแล้วถ้าของกูหมดแล้วกูจะทำยังไงเนี่ยทีเนี้ย
อาจารย์1.5 ล้านแล้วอาจารย์
ของมันจะไม่มีขายเลยสิประเด็น
อุ้ยอย่าบอกนะอาจารย์เบียร์เอา3 ล้านตั้งแต่เช้าวันนี้หนูหมันๆแน่อาจารย์เบียร์ประเดิม
<laughs> คือของจะถึง3 ล้านหรือเปล่าประเด็น
รอบหน้าอาจารย์เอาของหวานมานะ
ได้พอดีเพราะว่าผลไม้มันหม
ค่ะ
ดฤดูกาลที่อาจารย์เหมาสวนมันหมดแล้ว
ค่ะ
สับปะรดภูแลเนี่ย
ขอชิมได้ไหม
กินได้เลยไอ้รสกะปิชอบกินกะปิไหม
เดี๋ยวผมเปิดให้ครับระวังบาดมือ
ลองกิน
ระวังบาดมือ
ผลไม้อบแห้งคือสุดบอกเลย
ครับผม
เป็นสับปะรดอบแห้งกินแบบเป็นแบบหั่นเป็นชิ้นๆมาแล้วแล้วเป็นทั้งลูกเป็นทั้งลูกละหั่น
ขอบคุณมากครับ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ลองกินดูอร่อยอมเปรี้ยวอมหวานแต่มันเผ็ดหน่อยนึง
ชอบถ้าเผ็ด
อร่อยอร่อย
อร่อยไหมครับ
ทำถึงมากเลยอ่ะ
ทำถึงไหม อร่อยเดี๋ยวครั้งหน้ามาขาย
โอ้โห นั่งรถไลฟ์สดง่วงๆนะ
ถูกต้องตื่น
ตายแล้ว
สโลแกนตื่นจ้า
อืม อาจารย์ ตื่นเลยเนี่ย
<laughs> ตื่นแล้วใช่ไหม
ตื่นทำเลย
สับปะรดดีเสียดายมันผลิตไม่ทันเดี๋ยวไว้รอบหน้า
ค่ะ
เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวผลิตได้แล้วเอามาขายแต่มีมะม่วง
อืม
มีมะม่วงอบแห้ง
อ่ะ
ฤดูกาลนี้มีมะม่วงได้
โอ้ยอาจารย์ออกไป5,000 บ้านแล้ว
5,000 บ้านแล้วจ้าทุกคน
อาจารย์มีคนแพ็คใช่ไหม
นี่
มีอาจารย์นี่แหละแพ็คเอง
อาจารย์5,000 ออเดอร์เนาะ
<laughs> โอ้ยทานเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
อันนี้มะม่วง
อบแห้ง
โอ้
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม กินได้เลย
อุ้ย มันจิ้มมาแล้วอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ใช่ กำลังจะทำสูตรใหม่เป็นมะม่วงน้ำปลาหวาน
อืม
ครับผม
กำลัง มะม่วงก็อร่อยเอาสับปะรดก็อร่อย
มะม่วงอร่อย
ได้ครับ
มะม่วง
เหมือนกัน
ได้ครับได้ครับ
อร่อย อร่อยเลย
สับปะรดสับปะรดที่แปลกใหม่มาก
ใช่สับปะรดแต่จริงๆเขามีขายกันอยู่แล้วนะ
ไม่รู้ไม่เคยกินเลย
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย <laughs> ทำงานก็ต้องกินนะดูแลสุขภาพด้วย
น่าจะ ทำแต่งานค่ะอาจารย์
ช่วยกันกดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า
ปลาส
อยากเห็นอาจารย์ไลฟ์แพ็คของ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็ค
นู่น FC บอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คให้ดูพรุ่งนี้โชว์แพ็ค
โชว์ด้วยแล้วก็ปักตะกร้าอีกรอบหนึ่งนะคะอาจารย์
ได้แต่ประเด็นคือไม่มีของขาย
เอา
<laughs> ของเอามาขายวันนี้หมดแล้วทุ่มทุนมากอุตส่าห์มา
ครับ
ว่าไม่ถึง10 นาทีของกูหมดเอามาเนี่ย
อืม
ไม่ถึง5 นาทีนี่5 นาทียัง ใช่ไหม
ฮะ
จะหมดแล้วเนี่ย ของในตะกร้าจะหมด เหลืออีก39ชุด <laughs>
ปลาสลิดอยู่ที่อาจารย์นะครับปลาสลิด
นี่ไงปลาสลิด
ครับ
เดี๋ยวฝากให้คุณเจนนี่กินได้เพราะวันนี้เราไม่ได้เอามาขายแต่ให้คุณเจนนี่กินได้ปลาสลิดก็อร่อยมากแซ่บ ปลาสลิดกินก็ตื่นเหมือนกัน ตื่นเหมือนกันตื่นเหมือนกัน
อร่อยอ่ะ
ตะกร้าหมด
จริงปะ
จริง ตะกร้าหมดเรายังเติมได้อยู่ป่ะ ตะกร้าหมดเรายังเติมได้อยู่ป่ะ เดี๋ยวเราอยากให้เขาเช็คนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์ใส่น้อยกว่าปกติมันไม่กล้าใส่เยอะกลัวโรงงานผลิตไม่ทัน
อุ้ย
เอาสักอีก100ชุดดี
โทรหาโรงงานเลยว่า
อาจารย์ว่าสัก500น่าจะยังได้อยู่
แบบ
ครับ
500ออเดอร์เพราะว่าจริงๆที่อาจารย์เซตว่าวันนี้มัน 8,000 ชุด 8,000 ชุด 8,000 ออเดอร์
ครับ
แต่อาจารย์เมื่อกี้ใส่ไปจริงๆแค่ 5,000 กลัวเพราะว่าโรงงานเขามาบอกว่าเหมือนกับมาว่าเขากลัวผลิตไม่ทันเพราะว่าตอนนี้ก็ยังผลิตกันอยู่แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่น่าจะได้อีกประมาณสัก1,000
กลัวเหรอคะกลัวมัน ไหล
ชุดได้อยู่
ครับ
เดี๋ยวเติมอีก1,000 ชุดแล้วกันทั้งนั้น
1,500ไหมครับอาจารย์
1,500เหรอ
1,500ครับ
ได้ค่ะ
5,000 100
แต่ว่าคนดู 200,000ต้องแย่งกันเลยอ่ะ
6,000 6,500
อาจารย์
ถ้างั้นอาจารย์ให้อีก 1,500 ชุด
ครับ
อุ้ย
แค่ 1,500 ชุดสุดท้ายเพราะว่ากูกลัวเดี๋ยวกูชิบหาย
อาจารย์แต่อันนี้ให้หนูเลยนะ
<laughs>
ให้หนูเลยใช่ไหม
ให้เลยเนี่ยเอามาให้ตั้ง10 ชุด
เดี๋ยวหนูไม่มีกิน
เอาเลยแล้วก็แบ่งใครมาวันนี้ให้กินเลยหมูเอามาตั้ง10ถุง
อาจารย์หรือว่าที่เราเอามาให้คนอื่นเราขายก่อนดีไหม
<laughs> ไม่ต้องมีแค่นี้เองให้กินก่อน อาจารย์ได้ 1,500 ชุดอีกสุดท้าย
อ่ะ2 นาทีสุดท้ายพอดีกับ1,500 ชุด
1,500 ชุดสุดท้าย
เตรียมของทางบ้าน3แบบ
อ่ะอีก2 นาทีสุดท้าย ได้แค่ไหนแค่นั้นไม่หมดก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสมาเอาฮา อยากมาเจอเจนนี่แค่กูเห็นมากูก็ตื่นเต้นจะตายหาอยู่แล้ว
โอ้ยหนูก็ตื่นเต้นหัวใจจะออกมาทะลุมาเต้นข้างนอกแล้วอาจารย์
<laughs> ให้กูมาได้มาด่ามันสักครั้งหนึ่งในชีวิตเถอะ
ดีใจค่ะที่อาจารย์มาด่าจะได้เตือนสติว่าเออ ช่างมันเถอะ
<laughs> ช่างมันเถอะ
อย่าไปอ่านดีกว่า
ใช่อย่าไปอ่านอ่านไหม
อ่านเพราะว่าอยากปรับเปลี่ยนเดี๋ยวอ่านเยอะๆแล้วเครียด
แต่จริงๆการอ่านคอมเมนต์เป็นเรื่องดีถ้าวางใจได้ใช่ถูกต้อง
หนูอยากเปลี่ยนไงหนูอยากเปลี่ยน
อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ดีพอเวลามีคนตำหนิตีติงแล้วกลับมาแก้ไขสันดานตัวเองเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่หนูทำแบบนั้นแต่พอมันเยอะเกินอาจารย์
ดี <laughs> ต้องเบรกต้องเบรกต้องเบรกบ้างเบรกบ้างพวกมึงก็ไปเบรกด่ามันบ้างเบรกเบรกหน่อยกูขอ ให้กูด่าคนเดียวพอพวกมึงก็เบาๆกันหน่อยสันดาน
ถ้าหนูทำอะไรผิดไปบอกอาจารย์เบียร์เลย
มาบอกกูนี่เดี๋ยวกูมาด่ามันให้ <coughs> ให้มันทำมาหาแดกช่วยเหลือคนอื่นบ้างอย่างน้อยเราก็ทำบุญใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์ไลฟ์มา8 วันนะรวมวันนี้หนูทำบุญไปทั้งหมด19 ล้านค่ะ
เห็นไหมอนุโมทนาด้วยจะอนุโมทนาสาธุด้วยหัดอนุโมทนาและยินดีกับเขาหน่อย
รถ ambulance 6 คัน
รถไปแล้ว6 คัน
มูลนิธิ10 ที่
มูลนิธิ10ที่
ช่วยน่านช่วยพี่บุ๋มปนัดดาแล้วก็ไปเหมาตลาด
พวกน้ำท่วมใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเหมาตลาดนัดก็คือเกือบแบบ4-5 ล้านแล้ว
เนี่ยได้บอกเขาบ้างไหมเนี่ย
บอกบ้างไม่บอกบ้างมันไม่ว่างอาจารย์
ไม่ว่า
ใช่ค่ะ
เขาได้รายได้มาเขาก็เอาไปทำบุญเอาไปทำประโยชน์ให้กับสังคมมูลนิธิเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยอนุโมทนาเขาแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดที่เขาอะไรนะเท่าที่เขาจะสามารถทำได้อย่างน้อยก็เกิดประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ด่าให้มันน้อยๆหน่อยเวลาคนอื่นดีต้องยินดีกับเขา เวลาคนอื่นไม่ดีก็เฉยๆไว้แต่เวลาดีหัดยินดีกันบ้างมันจะได้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก
โอ้ยหนูดีใจที่อาจารย์มาเป็นคนแรกอ่ะมันทำให้วันนี้หนูมีแรงอ่ะ
มีแรงสู้ไป
ตอนแต่งหน้าเป็นหมาเลยนะ
<laughs> มึงคิดว่าตอนนี้มึงพ้นจากความเป็นหมาแล้วเหรอ
ยัง
ได้7,000ครับ
หมดไปแล้วค่ะ
อ๋อได้ถึง 7,000ไม่เป็นไรหมดเวลา
หมดไปนานไม่เวลาไม่หมด
อ๋ออ๋อ
เอาเวลายังไม่หมดเหรอ
ของหมดไปนานแล้ว
ของหมดไปแล้วเมื่อกี้นี้นี่หมดอีกแล้ว
ได้อีก500ครับ
เอาได้อีก500อีก 500 นะ
ยังทันไหม 500
500ชุดครับ
500 ทันไหม
หมดแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อหมดเวลาแล้ว
ไม่ได้หมดเวลาของอ่ะ
อาจจะใส่500ทันไหมล่ะ